พอรู้ได้ ก็ปัญหาปากคอกนั่นแหละซึ่งมีอยู่กับทุกคนว่าโลกหน้ามีไหม เพราะเรื่องโลกหน้า กับผู้ไปสู่โลกหน้าโลกหลังอะไร มันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องของใคร เป็นเรื่องของทุกคนเขาถามนั้นเราก็ได้ตอบเขาถามเขา ว่าเมื่อวานนี่มีไหม แล้วเมื่อเช้านี่มีไหม ปัจจุบันณบัดนี้ มีไหม แล้วตอนบ่ายตอนเย็นแล้วคืนวันนี้จะมีไหมถามไป เขาก็ยอมรับว่ามี แล้ววันพรุ่งนี้จะมีไหม วันมะรืน เดือนนี้เดือนหน้า ปีนี้ปีหน้าต่อไปจะมีไหม มันเคยมีมาแล้วเนี่ยมันจำได้มันก็พอเดาไปได้ถึงยังเรื่องยังไม่มาก็ตาม ก็เอาสิ่งที่จำได้แล้วไปเทียบเคียงกัน ถ้าเป็นสิ่งที่เคยมีเคยเป็นมาแล้ว และข้างหน้าจะต้องเป็นไปตามนี้ดังที่เคยเป็นมาเช่นเมื่อวานนี้ มีมาแล้ววันนี้ก็มี มันก็เคยผ่านมาอย่างนี้เป็นลำดับเราจำได้เราไม่ลืม แล้วตอนบ่ายตอนค่ำตอนกลางคืนตอนถึงวันวันพรุ่งนี้เช้า เราก็เคยเคยเทียบมาแล้วตั้งแต่เรื่องที่มันเป็นมาอย่างนั้นผ่านมาซึ่งไม่มีอะไรผิดกัน ก็ยอมรับกันว่ามี นี่ก็คือความหลงเรื่องของตัวเองแค่เรื่องเดียวเท่านั้นมันจึงเป็นเรื่องใหญ่โต โลกหน้ามีไหมคนตายแล้วจะได้เกิดไหมนะมันเป็นคู่กัน ก็ผู้เกิดผู้ตายอยู่นี่ก็คือใครเนี่ยก็คือเรานั่นเอง ที่เกิดที่ตายอยู่ ตลอดมา มาโลกนี้ไปโลกหน้าก็คือเรา โลกหลังคือโลกผ่านมาแล้วก็คือเราจะเป็นใครถ้าไม่ใช่สัตว์โลกผู้เป็นนักท่องเที่ยวนี้เที่ยวนี้ไม่มีใคร เป็นผู้แบกหามปัญหาเหล่านี้ เนี่ยโทษแห่งความหลงความจำไม่ได้ มันมาแสดงอยู่กับตัวของเราแต่เรายังจะจับสาเหตุของมันไม่ได้ว่าเป็นมาเพราะเหตุไร สิ่งที่เคยผ่านมาแล้วมันก็จำไม่ได้ ในเรื่องของตัวเลยหมุนตัวเอง ไม่ทราบจะไปทางไหนความหลงตัวเองจึงเป็นเรื่องยุ่งยากอยู่ไม่น้อย หลงสิ่งอื่นยังค่อยยังชั่วไอ้หลงตัวเองนี่มันเป็นปัญหา ผลมันก็จะท้อนกลับมาหาตัวเองไม่ไปที่อื่น พระพุทธเจ้าท่านจึงสอนให้คลี่คลายเรื่องของตัวเอง การจะไปคลี่คลายเรื่องของตัวเองด้วยวิธีอื่นใดไม่สำเร็จ นอกจากเรื่อง จะทำคุณงามความดีเข้ามาโดยลำดับเป็นเครื่องสนับสนุนด้นเข้ามาสู่จิตตภาวนา เพื่อจะคลี่คลายดูเรื่องตัวเองเรื่องตัวเองคือเรื่องคืออะไรก็คือเรื่องของใจ ใจเป็นผู้แสดงก่อเหตุก่อผลอยู่ตลอดเวลาทั้งความสุขความทุกข์ความยุ่งเหยิงวุ่นวายส่วนมากเป็นอย่างนี้ไม่ ไม่ไม่เป็นความดีถ้าไม่ใช้ความบังคับบัญชาในทางที่ดี มันจะมีแต่ความทุกข์ร้อนที่เกิดขึ้นมาจากความฟุ้งซ่านวุ่นวายคิดใส่แส่ไปในแง่ต่างๆโดยหาเหตุ หาสาระไม่ได้ แต่ผลที่จะพึงได้รับนั้นมันเป็นสาระสำคัญอันหนึ่งที่จะให้เราเกิดความกระทบกระเทือน ได้ จึงเป็นเรื่องยากเรื่องหนัก ความหลงตัวเอง พระพุทธเจ้าท่านจึงสอน ให้ดูตัวเรื่องคือดูดูตัวใจ ที่แรกยังไม่เข้าใจก็ต้องบอกวิธี เอาอย่างนี้ซะก่อนท่านสอน ให้ภาวนา นำธรรมบทใดก็ตามมาเป็นเครื่องบริกรรม เพื่อให้จิตตัวหาหลักยึดไม่ได้วุ่นวายหาแต่หลักแต่เกณฑ์แต่หาหลักเกณฑ์ไม่ได้กลายเป็นเรื่องความเหลวไหลไปหมดทั้งวันทั้งคืนยืนเดินนั่งนอน ตลอดภพตลอดชาติมีแต่ความเหลวไหลทั้งทั้งที่เสาะแสวงหาคิด ว่าวุ่นขุ่นมัวไปหมดมันไม่มีสาระที่จะยึดท่านจึง สอนให้ยึดสาระ ธรรม เช่นให้สอนสอนให้ภาวนาพุทโธหรืออัตถิเกสาโลมาอะไรก็แล้วแต่นี่คือสาระ เพื่อจะให้จิต ที่ส่งไปที่ต่างๆวุ่นไปหมดทั้งวันทั้งคืนนั้นได้ เกาะ กับอารมณ์นั้น และรวมกระแสของตัว รวมความสนใจเข้ามา อยู่ในจุดเดียว ความรู้ ก็จะรวมตัวเข้ามาสู่จุดนั้น จุดนั้นจึงเป็นที่รวมแห่งความรู้คือจิต กระแสแห่งความรู้ทั้งหมดจะรวมตัวเข้ามาสู่อารมณ์แห่งธรรมที่ บริกรรมหรือภาวนาอยู่ได้อยู่ด้วยความสนใจด้วยความมีสตินั้น แล้วก็ปรากฏ ขึ้นมาเป็นความสงบ พอปรากฏจิตเป็นปรากฏเป็นความสงบขึ้นมา เราก็พอทราบได้ว่า ความสงบนี้เป็นหลักอันหนึ่ง หรือเป็นที่ยึดของจิตอันหนึ่ง ความที่ จิตปรากฏเป็นที่ยึดของตนหรือเป็นหลักเป็นเกณฑ์ขึ้นมาได้เพราะอะไรก็เพราะบทธรรม เป็นเครื่องเกาะของจิต ในเมื่อเราเห็นคุณ ของสารธรรมที่ปรากฏขึ้นเป็นความสงบเช่นนี้ เราในขณะเดียวกันเราก็เห็นโทษแห่งความ ฟุ้งซ่านวุ่นวายของจิต ที่หาหลักยึดมาได้แล้วก่อความเดือดร้อนวุ่นวายให้แก่ตัว ในขณะเดียวกัน นี่เป็นขั้นหนึ่งที่ท่านสอน ให้รู้เรื่องของจิตในขั้นนี้ก่อน และพยายามทำจิตให้มีความสงบแน่วแน่ลงไปโดยลำดับด้วยบทธรรมดังที่กล่าวมานี้ เจริญแล้วเจริญเล่าจนมีความชำนิชำนาญ กระทั่งจิตได้รับความสงบได้ตามความต้องการ เป็นความชำนาญ ในการภาวนาเพื่อความสงบจิต พอจิตรวมเป็นตนเป็นตัวเข้ามาปรากฏเป็นความรู้เด่นขึ้นมาแล้ว นั่นแหละ ในขณะเดียวกันก็เป็นอันว่า รวมกิเลสเข้ามาสู่จุดเดียวเพื่อเห็นได้ชัด กิเลสที่เป็นไปตามกระแสของจิต ฟุ้งซ่านไปในแง่ต่างๆจนกระทั่งคำนึงคำนวณไม่ได้นั้น เราไม่สามารถที่จะยึดจะจับตัวของมันได้ว่าอะไรเป็นกิเลสอะไรไม่เป็นกิเลส แต่เมื่อจิตที่พาให้เป็นกิเลสเพราะอันหนึ่งเป็นเครื่องบังคับจิต นั้นได้แก่กิเลส มันสงบตัวเข้ามา เมื่อจิตสงบตัวเข้ามากิเลสก็สงบตัวเข้ามา เมื่อจิตเป็นชิ้นเป็นอัน เป็นจุด เป็นหมาย พอเข้าใจชัด เรื่องของกิเลสก็เข้ามาในสุดก็เข้ามาสู่วงแคบคือในจุดเดียวกัน ท่านจึงสอนให้พิจารณาทางด้านปัญญาที่นี่คลี่คลายดูมัดอันนี้หรือก้อนอันนี้ มันไปว่ามันไปสนใจกับอะไร ในขณะที่ไม่สงบ มันไปยุ่งกับเรื่องอะไรมั่งนะทีนี้ ในขณะที่สงบเป็นอย่างนี้ ไม่ก่อควรตัวเอง ขณะที่ไม่สงบไปเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรบ้าง มีรูปเสียงกลิ่นรสเป็นต้น มันก็ต้องไปตรงนั้น จิตมันหนักในอารมณ์อะไรนี่เราพอทราบได้ เมื่อจิตก็มีความสงบให้เห็นจิตแสดงตัวออกไปเกี่ยวข้องกับอารมณ์อันใด ก็เป็นอันว่าทราบกันที่นี่ ร่องรอยของจิตก็พอมองเห็นได้ เพราะจิตเคยสงบ ปล่อยความตัวออกไปก็ทราบ ท่านจึงสอนให้พิจารณาคลี่คลาย ทั้งสิ่งที่จิตไปเกี่ยวข้องนั้นคืออะไร ให้เห็นอย่างชัดเจน รูปรูปอะไร ไปเกี่ยวข้องกับรูปนั้นเพราะเหตุใด ดูรูปขยายรูปแยกส่วนแบ่งส่วนรูปนั้นให้เห็นชัดเจนตามความจริงของมัน เมื่อเราได้แยกแยะส่วนรูปจะเป็นรูปอะไรก็แล้วแต่ ให้เห็นตามความเป็นจริงของมันแล้ว ในขณะเดียวกันก็จะได้เห็นความเหลวไหลของจิต ที่ไปยึดมั่นถือมั่นสำคัญต่างๆโดยหาสาเหตุอะไรไม่ได้หามูลความจริงไม่ได้ เพราะพิจารณาอันนั้นแล้วไม่มีอะไร มีแต่เป็นความสำคัญของจิตเป็นหมายเอาต่างหาก นี่ในขณะเดียวกันก็ ทำให้เห็นโทษแห่งความไปสำคัญมั่นหมายความยึดมั่นถือมั่น ของจิต ในในขณะนั้นด้วย เมื่อพิจารณาหลายครั้งหลายหนเข้าไป มันก็ยิ่งชัดเจนขึ้น ทั้งรูปหรือเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัส ทั้งอาการของจิตที่ไปเกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านั้น ให้เห็นชัดเจนขึ้นโดยลำดับเช่นเดียวกัน จนกระทั่งรู้แจ้งเห็นชัด ด้วยปัญญาที่คลี่คลายอยู่โดยสม่ำเสมอ ทั้งภายนอก รู้แจ้งเห็นชัดทั้งอาการของจิตที่ไปเกี่ยวข้องนั้นเพราะเหตุนั้นเหตุนั้นเหตุนั้นนั่น แต่ก่อนไม่ทราบว่ามันเกี่ยวข้องเพราะเหตุอะไร นี้ก็ทราบชัดไปเกี่ยวข้องเพราะเหตุนั้นนั่นก็คือเพราะหลงอันนั้นเพราะความสำคัญผิดอย่างนั้นอย่างนั้น ทีเมื่อพิจารณาตามความจริงเห็นตามความจริงในสิ่งภายนอกแล้วเราก็ทราบชัดว่าจิตมันไปสำคัญเป็นอย่างนั้นนั้นมันจึงเกิดอุปทานความยึดมั่นถือมั่นความรักความชังขึ้นมาเป็นกิเลสเพิ่มไปอีกอย่างนี้ ก็ทราบทั้งความเหลวไหลของจิตจิตเมื่อทราบว่าตนเหลวไหลแล้วมันก็ถอนตัวเข้ามา เพราะจะฝืนไปยึดมั่นถือมั่นก็ปัญญาก็แทงทะลุไปหมดแล้วไปยึดมั่นถือมั่นหาอะไรก็ได้พิจารณาแล้วทราบชัดแล้วว่าคือสิ่งนั้นเป็นนั้นอันนั้นเป็นนั้น นี่ วิธีคลี่คลาย กองปัญหาใหญ่ ที่รวมแล้วเป็นผลแห่งกองทุกข์ภายในใจ ท่านสอนให้คลี่คลายอย่างนี้ เมื่อคลี่คลายอย่างนั้น อยู่โดยสม่ำเสมอไม่ลดไม่ละจนเข้าใจแจ่มแจ้งชัดเจนแล้วไม่ต้องบอกให้ปล่อย จิตรู้แล้วจิตปล่อยเองจิตที่ยึดคือจิตไม่รู้ เมื่อรู้เต็มเต็ม หัวใจแล้วต้องปล่อยเต็มเต็มตัวทีเดียวปล่อยอย่างไม่มีอะไรเสียดาย เข้ามา ความกังวลทั้งหลายที่จิตเคยวุ่นวายนั้นมันก็หายไปเองเพราะปัญญา สอดส่องมองทะลุให้เห็นแจ้งเห็นชัดไปหมดแล้วก็ไม่ทราบจะไปงมอะไรอีกนะ ปัญหาของหัวใจมันก็แคบเข้ามา เกี่ยวกับเรื่องต่างๆภายนอกมันก็หมดไปหมดไป นี่ มันก็เข้าทำนองที่เคยเทศท่านเอง แล้วก็มาคลี่คลายดูขณะจิตที่ แยกออกไปในเรื่องอะไรบ้างในขณะเดียวกันมันแยกออกไปจากที่ไหน พอสติปัญญาทันมันแยกออกขณะนั้นมันก็ดับในขณะนั้น ไม่ถึงกับต้องเป็นเรื่องเป็นราวอะไรขึ้นมาเพราะสติทันปัญญาทัน คอยตีคอยต้อน คอยปราบปรามกันอยู่เสมอ แล้วขยับเข้าไปตามร่องรอยมันเข้าไป ไอ้ลูกเต้าหลานเหลนของกิเลสมันออกมาจากไหนอืมตั้งแต่สัตว์ต่างๆมันยังมีพ่อมีแม่ แล้วกิเลสนี้พ่อแม่ของมันคืออะไร มันมาจากไหนปรุงแล้วปรุงเล่าคิดแล้วคิดเล่าสำคัญมันหมายอยู่ไม่หยุดไม่ถอย ปรุงก็ปรุงขึ้นที่จิต ไม่ปรุงขึ้นที่อื่นตามเข้าไป โดยลำดับลำดับนี่คือค้นดูเรื่อง ของจิต จนกระทั่ง ทราบ ว่าจิตนี้ ได้ขาดกับสิ่งใดแล้ว และยังอันใดที่มีความสัมผัส มีความสนใจที่อยากรู้อยากเห็น อยู่เวลานี้ จิตก็ตามเชื้อนี้เข้าไป แต่กิเลสก็แคบขึ้น เพราะ ตัดสะพานหมด ที่จะไปสืบต่อกับรูปกับเสียงกับกลิ่นกับรสเครื่องสัมผัสทั่วโลกดินแดน หายสงสัยไปหมด เท่าเหมือนกับโลกไม่มี เหลือแต่ความรู้ที่ปรุงอยู่ยิบยับยิบยับอยู่ภายในจิตนี่ ตัวขนองก็อยู่ที่นี่ตัวปรุงตัวแต่งตัวดิ้นรนกระวนกระวายก็มีอยู่ที่นี่ แต่ก่อนดิ้นไปไหนก็ไม่ทราบ ทราบแต่ว่าผลที่ปรากฏขึ้นมานั้น ไม่เป็นที่พึงพอใจทุกระยะไป เรียกว่ามีแต่ความทุกข์ซึ่งโลกไม่ต้องการทั้งนั้น เราเองก็แบกกองทุกข์แต่หาทางออกไม่ได้เพราะไม่ทราบเงื่อนแก้เงื่อนไขกัน เฮ้ยพอทราบแล้วเรื่องเหล่านี้มันก็ไม่มี มันก็ยิ่งเห็นชัดที่จิตแสดงเป็นตัวละครเป็นตัวเรื่องตัวราวอยู่ภายในตนเองที่หาที่ยึดที่เกาะ อะไรไม่ได้แต่ก็แสดงอยู่ภายในตัวเพราะ เหตุไรจึงไม่ยึดไม่เกาะก็เพราะเข้าใจแล้วจะไปยึดไปเกาะอะไร เรื่องมันก็มีแต่ยุบยับยุบยับอยู่ภายในจิตนี่ยิ่งเห็นได้ชัด กำหนดเข้าไปพิจารณาเข้าไป คุยเขี่ยขุดค้น ด้วยสติด้วยปัญญา รอบตัวอยู่ ทุกขณะนะ ไม่ว่าทุกอิริยาบถและทีกลายเป็นทุกขณะ ที่จิตกระเพื่อมตัวออกมารู้ทั้งขณะที่กระเพื่อมรู้ทั้งขณะที่ดับไป เรื่องราวที่จะเกิดขึ้นจากขณะที่ปรุงที่แต่งสำคัญหมายเลยไม่มีเพราะตามทัน พอกระเพื่อมก็รู้ รู้แล้วดับ เรื่องราวไม่เกิด เกิดขึ้นมาขณะนั้นดับดับดับ ไม่แตกกิ่งแตกก้านออกไปไหน เพราะตัดสะพานหมดแล้วเรื่องภายนอกด้วยปัญญา ต่อไปก็ เมื่อสติปัญญาได้ค้นคว้าอยู่ อย่างไม่ลดละท้อถอยด้วยความสนใจอยากรู้อยากเห็นสิ่งที่เป็นภัย สิ่งที่ก่อให้ก่อกำเนิดเกิดเป็นสัตว์เป็นบุคคล ท่องเที่ยวในวัฏสงสารคือตัวใดแน่อะไรเป็นสาเหตุแน่ อยู่ที่ไหนเวลานี้ นี่เรียกว่าคุ้ยเขี่ยขุดค้นลงไปด้วยปัญญา ก็ไม่พ้น ที่จะรู้จะเห็น ตัวเหตุอันสำคัญที่ก่อกองทุกข์ให้สัตว์โลก คือเรื่องกิเลสที่แทรกอยู่ภายในจิตอันอย่างลึกลับนั่นแหละ ทีนี้เปิดเผยตัวขึ้นมาแล้วเพราะไม่มีที่หลบซ่อนรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสซึ่งเป็นที่หลบซ่อนแต่ก่อนไม่มี ได้ตัดสะพานหมดแล้วก็มาหลบซ่อนอยู่ที่จิตเท่านั้นเอง ถือจิตเป็นที่หลบซ่อนค้นคว้าลงไปที่จิตจนแหลก กระจายไปหมดไม่มีอะไรเหลือ เหมือนกับสภาวธรรมทั่วๆไปที่เคยได้พิจารณาโดยทางปัญญา อันนี้ก็พิจารณาแบบนั้นเหมือนกัน สุดท้ายกิเลสก็แตกกระจายออกจาก จิตใจหมด ทีนี้เราจะไม่ทราบได้ยังไง ว่าตัวไหนเป็นตัวก่อเหตุให้เกิดในภพนั้นภพนี้จะเกิดที่ไหนมั่งมันเกิดที่ไหนมั่งไม่สำคัญสำคัญแต่ตัวนี้เป็นตัวเกิดอย่างแน่นอน แล้วบัดนี้ได้ทำลายความเกิดซึ่งเป็นเชื้อสำคัญอยู่ภายในจิตนี้ออกโดยสิ้นเชิงแล้วไม่มีอันใดที่จะต่อกันต่อไปอีกแล้วนะ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ทราบได้อย่างชัดเจนภายในจิต นี่ นี่แหละที่ว่า โลกหน้ามีไหมหรือไม่มี ตัวนี้เองเป็นผู้จองโลกหน้า ตัวนี้เองเป็นผู้เคยจองโลกที่ผ่านมาแล้ว ก็คือตัวนี้เองเป็นตัวที่เคยเกิดเคยตายซ้ำๆซากๆไม่หยุดไม่ถอยจนไม่สามารถ จำเรื่องความเกิดความตายความทุกข์ความลำบากของตนในภพน้อยภพใหญ่ได้ คือตัวนี้ ทีนี้ประมวลเข้ามาแล้วก็มาอยู่ที่จิตดวงเดียวรวมกันที่นี่ทำลายกันที่นี่ พอทำลายกันเสร็จสิ้นลงไปโดยมีเหลือแล้วปัญหาเรื่องเกิดเรื่องตายเรื่องความทุกข์ความลำบากอันเป็นสาเหตุมาจากความเกิดความตายนี้ไม่มี รู้ได้อย่างชัดๆทีนี้เรื่องว่าโลกหน้ามีไหมมันก็หมดปัญหา โลกที่เคยผ่านมาแล้วก็ละมาแล้วโลกหน้าที่จะไปข้างหน้าก็ตัดสะพานไว้แล้วไปไม่ได้ ขาดกระเด็นลงไปหมดปัจจุบันก็รู้เท่า ไม่มีอันใดเหลืออยู่ภายในจิตนั่นเลยขึ้นชื่อว่าสมมุติแม้ละเอียด นี่เป็นจิตที่หมดปัญหา แก้ปัญหาของจิตแก้แก้ที่ตรงนี้ เมื่อแก้ที่ตรงนี้แล้ว ไม่มีปัญหาอะไรกับโลกจะกว้างแสนกว้างขนาดไหนกี่จักรวาลก็ตามอันนั้นมันเป็นเรื่องอันหนึ่งต่างหากของเขา เรื่องสำคัญที่ทำความกระทบกระเทือนแก่ตนอยู่โดยสม่ำเสมอไม่ลดละ จนกระทั่งปัจจุบันและจะเป็นไปข้างหน้าก็คือเรื่องของจิตตัว มีภัยฝังจมอยู่ภายใน ตัวเองนี้เท่านั้น เมื่อแก้ภัยอันนี้ออกพิษออกนี้ออกหมดแล้วมันไม่มีอะไรเป็นพิษเป็นภัย เรื่องโลกหน้าโลกหลังจะมีหรือไม่มีมันหมดความสนใจที่จะไปคิด เพราะทราบแล้วว่าตัวนี้หมดปัญหาที่จะไปก่อในโลกไหนอีกแล้วนะ เนี่ยการเรียนการแก้ปัญหาตัวเอง แก้ลงที่ตรงนี้พระพุทธเจ้าก็แก้ที่ตรงนี้ สาวกอรหันต์ท่านแก้ที่ตรงนี้รู้กันที่ตรงนี้ตัดได้ขาด โดยสิ้นเชิงที่ตรงนี้ ได้ประกาศองค์ศาสดาขึ้นมาว่าเป็น ผู้สิ้นแล้วจากทุกข์หรือเป็นศาสดาเอกของโลกก็ประกาศขึ้นมาจากความหมดเรื่องอันนี้เองการเรียนโลกจบก็เรียนจบที่จิต โลกคือหมู่สัตว์สัตตะแปลว่าผู้คล้องคล้องอยู่ที่จิต ตัดขาดกันตรงนี้เรียนรู้กันที่นี่ สาวกอรหันต์ก็เรียนรู้กันที่อย่างเต็มใจ หมดปัญหา ท่านเหล่านี้เป็นผู้แก้ปัญหาตก อย่างไม่มีสิ่งใดเหลือหลอเลย พวกเราเป็นผู้ รับเหมาในกองทุกข์ เป็นผู้รับเหมาในปัญหา แต่ไม่ยอมแก้ปัญหามีแต่กวาดต้อนเข้ามา รับอยู่ตลอดเวลาความทุกข์จึงเต็มที่หัวใจ อะไรๆก็ไม่เท่าเพราะไม่หนักเท่าหัวใจที่แบกกองทุกข์แบกอยู่ที่หัวใจ เพราะเรียนไม่จบแบกแต่ทุกข์เพราะความลุ่มความหลงเมื่อวิชาคือความรู้ ได้ปรากฏขึ้นแล้วทำลายสิ่งที่เป็นภายนี้ทั้งหมดออกจากจิตใจ ชื่อว่าเป็นผู้เรียนจบแล้ว คำว่าไตรภพกามภพรูปภพอรูปภพก็หมดมันอยู่ที่ใจ กามภพก็คือจิตใจที่ประกอบ ด้วยสิ่งนั้นรูปภพ อรูปภพก็ สมมุติสิ่งนั้นๆอยู่ในสามภพนี้ฝังอยู่ภายในจิตใจ เมื่อใจได้ถอดถอนสิ่งเหล่านี้ออกหมด ก็เป็นอันว่าหมดปัญหานี่แก้ปัญหาแก้ที่ตรงนี้ โลกนี้โลกหน้าอยู่ที่นี่ เป็นผู้ที่จะก้าวไปโลกไหนๆก็คือผู้นี้จะก้าวไปรับทุกข์มากน้อยก็คือผู้นี้ คือตัวกงจักรที่มีอยู่ภายในจิตใจ ไม่มีอยู่ในที่อื่นใด พระพุทธเจ้าท่านจึงสอนลงที่จุดถูกต้องเหมาะสมที่สุด คือใจ อันเป็นตัวการสำคัญ สิ่งที่กล่าวมาเหล่านี้ มีอยู่กับใครถ้าเรามีอยู่กับเราทุกๆคนนี้ แล้วการแก้ถ้าไม่แก้ตรงนี้เราไปแก้ที่ไหนกัน เราจำเป็นเราจะต้องไปถามโลกไหนๆผู้ที่จะไปสู่โลกสู่กองฟืนกองไฟก็คือใจตรงนี้ ถ้าไม่แก้ตรงนี้ก็ไม่พ้นที่จะไปโดนกองไฟคือความทุกข์ร้อน ถ้าแก้ตรงนี้แล้วก็ไม่มีปัญหาออกไฟอยู่ที่ไหนไม่มีปัญหาเมื่อรักษาตัวได้แล้วเนี่ย มันก็มีเท่านั้น นี่เป็นโลกที่หนักมากสำหรับมวลสัตว์โลกทั้งหลาย ไม่ ปัญหาอะไรเกิดขึ้นก็มักจะขึ้นตรงนี้ มาตายแล้วเกิดหรือตายแล้วสูญ โลกหน้ามีไหมนรกมีไหมสวรรค์มีไหม วันนี้ก็ถามว่านรกสวรรค์มีไหม แล้วก็ขี้เกียจจะตอบ ไม่ทราบจะตอบอะไร เพราะผู้แบกนรกสวรรค์ก็คือหัวใจก็คือมีอยู่กับทุกคนแล้วจะตอบไปให้เสียเวลาเวลาทำไม แก้ตัว ตัวเหตุที่จะไปนรกไปสวรรค์ นี่สิ แก้เหตุหรือบำรุงเหตุ ในทางที่ดีแก้เหตุในทางที่ชั่วเสีย คำว่าทุกข์มันก็ไม่มี ถ้าแก้ถูกจุดแล้ว มันจะผิดไปไหนเพราะสอกขาทำสอนให้แก้ที่ถูกที่จุด ไม่มีผิด ธรรมนิยานิกธรรมก็นำผู้ ที่ติด ความทุกข์ร้อนด้วยอำนาจแห่งความลุ่มหลง ด้วยสวากขาธรรมนั้นอยู่แล้ว แก้ที่ตรงไหนถ้าไม่แก้ที่จิต ปัญหาอันใหญ่โตก็มีอยู่ที่จิตนี้เท่านั้น ความรู้อันนี้แหละ หยาบก็คือความรู้อันนี้ละเอียดก็คือความรู้อันนี้ ทำให้คนหยาบทำให้คนละเอียดก็คือความรู้อันนี้ เพราะกิเลสเป็นเครื่องหนุนหลัง ทำให้ละเอียดก็เพราะความดี เป็นเครื่องหนุน ละเอียดไปจนกระทั่งสุดละเอียดแล้วก็สุดสมมติ ยุติลงด้วยความพ้นทุกข์ ไม่มีเชื้อสืบต่ออีกต่อไป มันก็มีอยู่ปัญหาที่เขาถามนี่แหละการแก้ความขี้เกียจ จะแก้วิธีไหนนะ ถ้าจะเอาความขี้เกียจไปแก้ความขี้เกียจเนี่ย มันก็เหมือนคนนั้นตายนั่นแหละ ความขี้เกียจมันอ่อนไปหมดมันเหมือนคนจะตายอยู่แล้วจะเอาความขี้เกียจไปแก้ฮะนอนซะดีนั่นมันก็ตายแล้วนั่นตายอยู่บนหมอน หรือว่าไง ตื่นแล้วก็ไม่ยอมลุกเพราะความขี้เกียจมันเหยียบย่ำทำลายมันบังคับไว้ให้ลุกนี่ นั่นถ้าเอาความขี้เกียจไปแก้มันก็เป็นอย่างนั้น ถ้าเอาความขยันหมั่นเพียรเข้าไปแก้ก็ลุกปุ๊บปั๊บขึ้นมาสู้กัน การที่มีการต่อสู้มันก็ต้อง มีหวังชนะจนได้ถ้ายอมหมอบราบไปเลยมันก็มีแต่แพ้ท่าเดียวหรือจะเรียกว่าแพ้หรืออะไรก็ไม่ทราบก็ไม่มีทางต่อสู้จะว่าแพ้อะไรได้ ถ้ามีทางต่อสู้สู้เขาไม่ได้ก็พอจะว่าแพ้คนนี้แพ้คนนั้นชนะแต่นี่หา ทางต่อสู้ไม่ได้เลยไม่มีทางต่อสู้ไม่ต่อสู้เลยไม่สนใจต่อสู้เลย ยอมราบเอาอย่างเดียวนี่จะว่าไง ถ้าไม่ว่าบ่อยกลางเรือนของกิเลสจะว่าอะไร มันก็บ่อยนั่นแหละ จะเอาอันนี้ไปแก้กิเลสมันก็เป็นเสริมกิเลสใช่ไหมมันเต็มหัวใจแล้วจะเสริมให้มันมากอะไรอีกจะไปไว้ที่ตรงไหนใจก็มีดวงเดียว นอกจากจะแก้มันออกด้วยความขยันหมั่นเพียรด้วยความอุตสาห์พยายามโดยทางเหตุทางผลเราคิดรอบแล้ว ยากลำบากเราก็สู้ เหมือนยังถอด หัวหนาม ออกจากเท้าของเรานี่เจ็บก็ต้องทนถอด ถ้าเราจะยอมให้มันปักจมอยู่นั้นมันก็จะเน่าเฟะไปหมดทั้งเท้าแล้วไปไม่ได้เลยเสียจนกระทั่งเท้าไปหมด เพราะฉะนั้นเหตุผลมีอยู่อย่างเดียวว่าต้องถอนมันออกให้ได้เจ็บขนาดไหนต้องยอมถอนต้องทนนี่เหตุผล ทุกข์ก็ต้องยอมรับ เมื่อถอนหัวหนามออกแล้วมันก็หมดพิษใส่ยางไปมันก็หาย ไม่มีทางกำเริบอีกต่อไป เหมือนกับที่หัวหนามมันจมอยู่ในนั้นเนี่ย อันนี้กิเลสก็คือหัวหนามเราดีๆนี่เอง เราจะยอมมันอยู่ตลอดเวลามันก็ฝังจมอยู่นั่นน่ะเน่าเฟะอยู่ในวัฏฏะสงสารนี่เนี่ย จะว่าไง เราต้องการหรือว่าเป็นคนเน่าเฟะ ถ้าไม่ต้องการสู้ทีนี้ถ้าไม่ต้องการก็สู้เมื่อสู้แล้วต้องมีทางชนะจนได้ถึงจะแพ้มากี่ครั้งก็ตามมีทางชนะในครั้งหนึ่งจนได้ พอชนะครั้งนี้ต่อไปก็ชนะเรื่อยๆและชนะชนะชนะเรื่อยไปเลย จนกระทั่งไม่มีอะไรจะมา ให้เราต่อสู้มันหมดประตูสู้เรา ชนะ ชนะอะไรชนะความขี้เกียจด้วยความขยัน มันก็พ้นจากทุกข์ นี่แหละการแก้ปัญหาเรื่องความเกิดตาย มีแก้ที่ดวงใจมีจุดนี้เท่านั้นเป็นจุดที่ควรแก้ที่สุดเป็นจุดที่เหมาะสมอย่างยิ่ง เป็นจุดที่ถูกต้องในการแก้แก้ที่ตรงนี้แก้ที่อื่นไม่ไม่มีทาง แต่สำคัญนั้นหมายไปตั้งกับตั้งกันก็แบกปัญหาพาเกิดพาตายพาทุกข์พาลำบากนั่นแหละบาปทุกข์นี้ไม่มีบาปบุญนี้ไม่มีก็เสวยกันอยู่ทุกคน คำว่าบาปก็คือความเศร้าหมองความทุกข์เนี่ยคำว่าบุญก็คือความสุข ว่าไงมันก็มีอยู่ในหัวใจในกายของคนทุกคนแล้วปฏิเสธกันไปไหนนั่นเป็นชื่อว่าบาปนะชื่อบุญนะชื่อ ความสุขนั่นแหละ ท่านให้ชื่อว่าบุญ ความทุกข์นั่นแหละที่ให้ชื่อว่าบาปผลของบาปเนี่ยผลของความชั่วเนี่ย มันก็มีอยู่ด้วยกันเราจะไปหาที่ไหนอีกนรกหรือไม่นรกก็ตามเถอะถ้ามันทุกข์เราอยู่เต็มหัวใจแล้วใครอยากจะมาเกิดนี่อีกมันรู้อยู่อย่างนี้จะไป ถามถึงเรื่องนรกนรกที่ไหนอีกมันเผาอยู่ที่ตรงไหนมันก็ร้อนเช่นอย่างไฟจี้เราเนี่ย จี้เขาตรงไหนก็จี้เขาสิ มันต้องร้อนเหมือนกันหมดแต่ว่านรกหรือไม่นรกก็ตามใครก็ไม่ต้องการเพราะความทุกข์อันนี้รู้อยู่กับตัว เพียงไฟจี้ก็ยังรู้แล้วเราจะไปหานรกที่ไหนอีก ให้ร้อนยิ่งกว่าไฟนี้เนี่ย ความสุขก็รู้อยู่กับตัวแต่หาสวรรค์ที่ไหนให้มันเจอแต่น่ะ เจอความสุข ซึ่งเกิดขึ้นจากการปฏิบัติธรรมเฉพาะอย่างยิ่งความสุขทางใจ นับตั้งแต่ความสงบเย็นใจขึ้นไปเดิมหลักจนกระทั่งตั้งหลักตั้งฐานของจิตได้แน่นหนามั่นคงภายในจิตใจแน่ใจในตัวเอง อ่ายิ่งกว่านั้นเอาให้หลุดพ้นไปไปถามหาที่ไหนสวรรค์นิพพานไม่จำเป็นต้องถาม เรา รู้อยู่กับใจของเราเราเป็นเจ้าของอยู่แล้วเห็นชัดๆครองกันอยู่แล้วเวลานี้ไปหาที่ไหนอีกชื่อ งมที่ไหนเงา ได้ตัวแล้วก็อยู่กับตัวนี่ มีเท่านั้น ธรรมะพุทธเจ้าไม่จะหลอกคนให้พูดนั้นคำนี้ เอาตัวจริงที่ตรงนี้ เอาละการแสดงธรรมเห็นว่าสมควร